โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่สยามโกลบอลเฮ้าส์นะครับผมสาขาลู่ปางนะครับ เพื่อที่จะไปเลือกซื้อประตูนะครับ แล้วก็พวกหน้าต่างเดี๋ยวเราออกเดินทางกันนะครับ รอดีไหม โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ที่โกลบอลเฮ้าส์เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องใส่แมสก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบานประตูที่เขาโชว์กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมตามช่องนะครับ โดยปกตินะครับบานประตูเรานะครับ เราก็จะใช้เป็น แปดสิบสอง เมตรนะครับ ผมก็ขนาดมาตรฐานนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไม้สนนะครับ ผมเดี๋ยวเราให้น้องพนักงานเขาเข้ามาแนะนำดีกว่านะครับเป็นเหล็กใช่ไหม
ครับเป็นเหล็กครับ
อันนี้เป็นเหล็กนะครับผม
ครับ
เหล็ก เคลือบลายไม้ไอ้วัสดุเคลือบนี่คืออะไรครับ
เป็น เป็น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 พิมพ์ลายครับพี่
พิมพ์ลาย
ครับ
นะ โดยปกติเขาเอาไปใช้
สำหรับภายนอกครับ
กับอะไรเนี่ยบ้านอะไร
สำหรับภายนอกครับ
ภายนอกใช่ไหม
ครับ
ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นของเวลลิงตันครับ
มีให้หลายให้เลือกหลายลายนะครับผมแล้วก็คุณภาพค่อนข้างดีนะครับผมขายเฉพาะในโกลบอลนะครับยี่ห้อนี้บานนี้ก็ตกประมาณ สามพันแปด สามพันเจ็ด นี่คือ
สองราคาจะเป็นรุ่นเปิดซ้ายเปิดขวา
มันต่างกันยังไงซ้ายขวา
มือจับจะอยู่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับแล้วแต่
อ๋อ
บ้านลูกค้าครับสะดวกเลือก
ลูกค้าสะดวกเลือกครับ
อ๋อราคาก็เลยต่างกัน
ครับผม
ครับผม
อันนี้ไม่พร้อมวงกบ
อันนี้พร้อม
อันนี้เป็นทั้งชุดเลยครับพี่
ยกเซตเลยครับทั้งมือจับอุปกรณ์ล็อกเรียบร้อยเลยลูกค้าไปติดตั้งอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อมือจับด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ได้โอ้แต่ผมชอบบานนี้มากเลย อันนี้สแตนเลส
สแตนเลสครับ
ครับ
เวลลิงตันนะครับผม ของโกลบอลเฮ้าส์นำเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันต่อนะครับ อันนี้ค่อนข้าง ดิบนะครับผม ผมชอบแบบเนี้ยดุดิบนะครับ ผมมีให้เลือกเยอะเลยครับ สำหรับใครที่ทำบ้านนะมาเลือกดูได้นะครับมีหลายรูปแบบอันนี้เป็นไม้อะไรเอ่ย
ถ้าตัวนี้จะเป็น UPVC ครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้จะเป็นสำหรับภายในครับผมแต่ว่าจะเป็นรุ่นที่กันน้ำครับผมก็คือจะเป็น
ครับผม อ๋อ
UPVC ครับ แล้วก็จะมีวัสดุอีกแบบหนึ่งจะเป็น WPC เป็นตัวด้านหลังสุดเลยพี่
วิว มันต่างกันยังไง
เอ่อถ้าเป็น U ก็คือมันจะเป็น ตัวที่กันน้ำคล้ายๆกับ pvc แต่จะมีความเหนียวกว่า pvc ครับ แต่ถ้าเป็น WPC ก็คือมันจะเพิ่มผงไม้เข้ามา ก็คือใช้ตัว
อ๋อ
UPVC แต่เพิ่มผงไม้เข้ามาทำให้ตัวของวัสดุมีความหนา
หนา
ครับ แล้วก็แน่นกว่า ซึ่งตัว
อ๋อ
WPC ตัวเนี้ยคือเขาจะใช้ภายนอกได้ แต่ไม่เหมือน UPVC
สรุปคือวันนั้นมีคำถาม U กับ WPVC WPVC ดีกว่านะครับผม
ครับ จริงๆก็คือเอ่อคุณลักษณะการใช้งานจะคล้ายกันเลย แต่ว่า UPVC จะแล้วแต่รุ่นอีกทีหนึ่ง บางรุ่นก็จะสามารถใช้ข้างนอกได้ ภายนอกได้
อ๋อ
บางรุ่นก็จะสามารถใช้ภายในได้
ก็สามารถเลือกเอาได้นะครับ
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นรุ่นปิดผิวเมลามีน ก็คือเหมาะสำหรับภายใน
เมลามีน
ข้างในจะเป็นไม้
ไม้อะไร
คือเป็นเป็นไม้เนื้อแข็ง
เนื้อแข็ง
ครับก็คือจะเป็นโครงสร้างคล้ายกับไม้ เขาเรียกว่า เอช ดี เอฟ ก็คือเป็นไม้อัดขึ้นรูป
อ่า โอเค
ครับผม ปิดผิวเมลามีนเหมาะสำหรับภายในครับ ตัวนี้นะครับ
ถ้าวงกบมันก็จะสีนี้เลย
ครับวงกบก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกครับ ก็มีทั้งเป็นไม้เป็น ดับเบิลยู พี ซีให้เลือก
แต่แต่แต่พวกนี้คือต้องซื้อวงกบต่างหากใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าแบบถ้าเป็นใช้ภายนอกนะครับ ผมก็แนะนำเป็นไม้จริงไปเลย เพราะไม้จริงมันสามารถทาสีเพื่อป้องกันได้ เพราะว่าอายุการใช้งานก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ครับ
ก็มีไม้จริงมีไม้อะไรบ้างครับที่นี่
ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นแถวนี้ก็คือจะเป็นไม้สนครับก็คือทั้งยาวจะเป็นไม้สนเลย
ไม้สน
ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ Fresh Wood ครับ
อันนี้ไม้สน
ครับนี่เป็นไม้สนสนนิวซีแลนด์ครับ
สนสน นอก สนนิวซีแลนด์
ครับ
มันอบกันมอดกันแมลงมาแล้ว
ส่วนใหญ่จะออกมาให้แล้วครับ
เนาะ ก็ขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์เคลือบอีกทีเพื่อป้องกันนะครับ
ครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพที่เจอมาอีกทีหนึ่งครับ
มีไม้อะไรไม่ทราบ
ถ้าตัวนี้จะเป็นไม้เนื้อแข็งครับ
อันนี้เป็น
ถ้าถ้าตัวด้านนี้จะเป็น
กระจก
ครับรุ่นกระจกประตูอลูมิเนียมครับ อันนี้ก็ยกเซตเหมือนกันครับ ก็คือได้ทั้ง มือจับ เปิดลูกค้าติดตั้งได้เลยครับ ครับ จะเป็นประตู เอ บี เอส ครับ
คล้ายๆเบรก เอ บี เอส
ครับ เป็นพลาสติกที่เขาไปทำรถยนต์นะพี่ จะเป็นตัว
เอาใช่เหรอ
ใช่ตัวเดียวกันเลยครับ
เอาอะ ถูกถูกเฉย
ครับ เพราะว่าคุณสมบัติก็จะคล้ายกับ UPVC เลยครับ แต่ว่ามันข้อดีก็คือมันจะมีน้ำหนักเบากว่า
อ๋อ อืม
แล้วก็มีความหนากว่า
โอเคนะเนี่ย
เข้ากับหลังคาบ้าน
ฮะแต่ก็สีขาวไง
อืม
ขนาดเจ็ดสิบสองเมตรเพราะว่าบ้านมันเล็กก็ถ้าแปดสิบมันจะใหญ่ไป แต่จริงๆคือมันเป็นบานประตูห้องน้ำนะครับ แต่ก็สามารถเอาไปทำเป็นประตูบ้านข้างนอกได้ประตูห้องก็ได้
ภายนอกอ่า
อันนี้ไม้อะไรเนียนดีจัง
ไม่สนเหมือนกันครับ
ไม้สนนะครับ
ครับ
พร้อมกระจกนี่ก็สามพันพร้อมวงกบไหม
ไม่ครับวงกบซื้อแยกครับ
วงกบประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นไม้สนเลยเก้าเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
อ๋อ
นี่เอา
อันนี้เนี่ยอันนี้คือแปดสิบ
ครับ
แปดสิบมันจะใหญ่ไปไหม
ถ้าเป็นไซส์มาตรฐานของภายห้องนอนส่วนใหญ่ก็ใช้แปดสิบครับ
อันนี้คือมาตรฐานแต่ว่ากับกับบ้าน
ครับ
บ้านที่เราจะไปติดเนี่ยมันใหญ่ไปไหม
<laughs> ตัวนี้จะเป็นหกฟักกระจกหกฟักแปดฟักแล้วก็
ออกว่า
เฮ้ยถ้าพี่ถ้าพี่จะเอาแบบ
สิบฟัก
สไตล์ญี่ปุ่นมันน่าจะอันนี้
ก็ใช่ครับ
นี่เป็น
สามารถทำเป็นรางเลื่อนได้
เป็นรางเลื่อนได้
เป็นประตูแบบเลื่อนได้
นี้จะเป็นอลูมิเนียม บานเลื่อนครับก็คือตอนนี้จะพิเศษมันปกติคือทั่วไปอลูมิเนียมจะเป็นแบบสีพื้นไปเลยก็คือดำขาวชาแต่ตัวนี้จะเพิ่มมาก็คือจะเป็นลายไม้ขาวก็จะเพิ่มเป็นลายไม้เข้ามา ครับ
อ๋ออันนี้คือลายไม้
ครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้จะมีลายไม้ขาวกับลายไม้แดงครับ
นะ
มีมุ้งมุ้งพร้อมพร้อม
อ๋อมุงลวด
ครับคอมุ้งลวดครับลายไม้สีน้ำตาลก็มีนะครับพี่
มุ้งลวด
อันนี้บานบานบานกระทุ้งนะครับผม
บานกระทุ้งครับ
อันนี้คือในบ้าน ในบ้านคือมุ้งลวดเปิดอ่า
ครับในบ้าน
อันนี้เป็นอลูมิเนียมลายไม้นะครับ ก็สวยงามนะครับผม นี่ มีมุ้งลวดพร้อมนะครับ
ครับ
อ่ะ
ครับตัวนี้ก็ช่วงนี้ก็จะมีโปรโมชั่นถึงสิ้นปีเลยครับตัวนี้จาก สามพันสองร้อย เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอเค เวลลิงตัน
ครับคุณก็เป็นกันครับ ตัวนี้จะพิเศษเพิ่มมาหน่อยครับพี่ ตัวนี้ก็คือจะเป็นมุ้งนิรภัย
มุ้งนิรภัยมุ้งอ๋อมันเป็นเหล็ก
ครับก็คือเวลาโดนไม้ขีดจะถ้าตรงนี้จะเป็นไฟเบอร์
โอเค
ครับ เหล็กแล้วก็มีล็อกสองชั้นมีล็อกนี้ด้วย
เป็นล็อก
โอเค
อ่ะ
ตอนนี้จะเป็นลายไม้แดงครับ
โอเคได้ที่ถูกใจอ่ะ
ได้แล้วครับ
ได้แล้ว
อืมหลายบานเลย
เอาบานเดียวสิ
ไม่รู้แต่รู้ว่าชอบอะไรแบบ
เออ
รักพี่เสียดายน้อง
เออ โอเคครับผมก็เขามีให้เลือกหลากหลายมากนะครับสำหรับประตูนะครับแล้วก็หน้าต่างด้วยนะครับอยากได้ไปหมดทุกอย่างนะครับมีทั้งล็อกทั้ง
สวย
ทั้งไม้จริงนะครับ UPVC WPC นะครับผมก็หลากหลายนะครับสามารถที่จะเลือกใช้ตามวัตถุประสงค์ที่เราใช้ได้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถ ที่จะมาดูสินค้าจริงได้นะครับ ที่สยามโกลบอลเฮ้าส์นะครับ ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับผมส่วนที่นี่นะครับผมยืนอยู่ที่สาขาลู่ปางนะครับ ผมก็มีพนักงานนะครับน้องๆให้คำแนะนำเกี่ยวกับสินค้าเป็นอย่างดีนะครับ ผมสามารถแนะนำได้นะครับ ว่าประตูรุ่นไหนใช้ภายนอกภายในนะครับ มีคุณสมบัติดีอย่างไรนะครับ เด่นอย่างไรนะครับ ผมก็สามารถที่จะมาเลือกตัวจริงได้นะครับ ผมสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับ ในการที่จะมาซื้อที่สาขานะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อออนไลน์นะครับ แล้วก็ดูแคตตาล็อกดูสินค้าจากออนไลน์ได้นะครับผม เดี๋ยวเราได้ ประตูที่เราเลือกแล้ว เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์หน้าเคาน์เตอร์กันนะครับ เดี๋ยวเราจ่ายเงินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาของไปไว้ เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้นะครับผม เก็บของ ซื้อประตูเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็เอาไปทำภารกิจอื่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผมช่องช่างโจ๊ก ลำปางนะครับ แล้วก็จะสร้างบ้านก็ มาซื้ออุปกรณ์ที่สยามโกลบอลเฮ้าส์นะครับผมทั่วประเทศทุกสาขานะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ
ผมสนับสนุนให้เพื่อนๆนะครับทำงานด้วยตัวเองนะครับเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับเพื่อนๆทำงานอย่างสนุกนะครับก็ที่สำคัญนะครับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ